ก็หน้าตามันซิ่งๆเลยครับ มันเทียบกับราคาสูงๆได้ แต่รีดน้ำดีครับโคตรโอเคครับ
โคตรโอเคใช่ไหม
โคตรโอเค ซี เอส ที ผมเคยไปเห็นที่ไต้หวันมางานโชว์พวกเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยครับ
เสียทีชอกลับมาอีกแล้วนะคะกับแอดมินเมย์นะคะบอกเลยว่าวันนี้จะพาพี่น้องชาวเวสป้านะคะมาดูรถสายแต่งนะคะบอกเลยว่ารถคันนี้นะแต่งไปแต่งมาเป็นแสนนะคะเป็นแสนไม่พอยังใส่ยางรุ่นใหม่รายใหม่นะของเวสป้านั่นเองนะบอกเลยว่ารายนี้สปอร์ตมากซิ่งแน่ถูกใจชาวสองล้อแน่นอนไปคุยกับเขาเลยค่ะ สวัสดีครับแหมวันนี้ เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนสไตล์บ้างเออพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อยศครับ
พี่ยศขับรถอะไรคะวันนี้มา
ใช่ครับ อันนี้เป็น แอล เอ็กซ์ วี ครับผม
สวยนะบอกเลยมีความแบบน่ารักชิวนี้แสบตามากนะ
<laughs> ของแปลงจากอีกรุ่นหนึ่งมาใส่
รถก็แต่งเยอะพอสมควรนะคุณพี่
ครับนิดหน่อย
อ่ะงั้นวันนี้เรามาถามเรื่องยางดีกว่าคันนี้ใส่เป็นรุ่น ที อาร์พี่ยศได้ลองไปแล้วแค่ไหนคะกี่กิโล
ครับ สองสามร้อยกิโลประมาณนะครับ
อือฮึอือฮึ
ยังยังไม่ได้เยอะมากแต่ก็ลองแต่ก็ลองแบบทุกสภาพอากาศอยู่
ยังไม่ได้มาก เออแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฝนก็จะน่าจะได้ลองฝนหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะเจอฝน
ก็โอเคครับไม่
เอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับไม่ได้มีความเหวอไม่ได้มีความอะไรเลยตอนแรกผมก็แอบว่าแอบคิดว่าจะรอดไหมเพราะว่าดอกมันน้อย
อือฮึ ดอกน้อยอ่ะ
<laughs> ดอกมันน้อยแต่รีดน้ำดีครับ
ความเร็วที่พี่ยศวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อืมด้วยรถรุ่นนี้มันไม่ได้ไม่ได้แรงมากครับมันก็อยู่ประมาณร้อยร้อยสิบประมาณนั้นครับ
อืมอืม อ่าร้อยร้อยสิบ
ใช่ครับร้อยสิบกว่าๆนิดๆมันได้ประมาณนี้แหละครับซึ่งโคตรโอเคครับ
อือหือ โคตรโอเคใช่ไหม
โคตรโอเค
อ่ะพูดถึงยางนี้แล้วหน้าตาล่ะสำหรับพี่ยศว่าไง
สวยครับสวยครับสวยครับก็หน้าตามันซิ่งๆเลยครับมันเทียบกับพวกยางราคาสูงๆได้ อ่าอ่าที่ราคาสูงกว่านี้ครับแล้วดอกมันจะซิ่งๆก็จะประมาณนี้แหละ
อืม อือหือ งั้นเรามาพูดถึงคุณภาพดีกว่าในเรื่องของความหนึบในเรื่องของการเข้าโค้งเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับเข้าโค้งจิกดีเพราะเวลาเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยที่มันแห้งอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ก็สาดได้เลย
สั่นได้เลย
ใช่ใช่แต่สาดในความเร็วของผมก็คือแบบร้อยเดียวอะไรเงี้ยนะ
นะร้อยเดียวบอกก่อนนะเดี๋ยวแบบไม่รู้เออประมาณร้อยหนึ่งแล้วการยึดเกาะถนนนะคะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าตัว
อ่า ใช่ใช่
ที อาร์ ตัวนี้เนาะเนื้อจะออกลักษณะกึ่งสนาม
อือฮึอือฮึ
อ่ามันจะจะมีความหนึบอยู่ไหมในเรื่องของการเกาะถนน
อยู่ครับอยู่ครับทั้งพื้นเปียกแล้วก็พื้นแห้งแต่ต้องอย่างนี้ครับไอยางอย่างเงี้ยบางทีแบบผมที่ผมลองนะผมก็ไม่ได้เทแบบโห
อือหือ โอเทแบบ
ใช่ใช่ในพื้นเปียกนะ
ขนาดนั้น อ่าในพื้นเปียก
ในพื้นเปียกดอกมันก็มีอยู่เท่าเนี้ย
เออหนูเข้าใจหนูเข้าใจนะดอกอยู่แค่นี้
เราก็ไม่ได้ขี่ไวขนาดนั้นอยู่แล้วแหละครับแล้วแต่ว่ามันอยู่มันอยู่
อือหือ มันอยู่
ใช่ผมก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็เพิ่งจับครั้งแรกเหมือนกันนะก็ค่อยๆปรับแล้วก็เพิ่มเพิ่มมันก็มันก็ใช้ชีวิตประจำวันสบายครับ
อือหือ อือหือ อ่า ราคายางคู่นี้นะคะใครที่อยากจับจองนะบอกเลยว่าราคาย่อมเยาวแน่ๆเพราะคู่หนึ่งนะคะใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดคู่หนึ่งอยู่ที่ราคา สอง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จ่าย สามแบงค์เทามีทอนนะจ๊ะ ไม่พอนะ ตอนนี้นะคะมีแถมจุกลมด้วย เออ คุ้มค่าขนาดนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วนะ แอบกระซิบนิดนึงคนอาจจะถามว่า เอ๊ะทำไมต้องเป็นพี่ยศ พี่ยศคือใครจริงๆ พี่ยศอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ผมอยู่ร้าน Project M Motorcycle
เออ
อ่าเป็น partner กับที่ Ladybug
อ่าเลดี้บัคฉะนั้น
ผมก็ลองกันนี่แหละครับ ผมก็ลองกันสองร้าน
ที่นี่มียางแน่นอน
ครับ
ก็แนะนำนะคะ ใครที่อยู่พระรามห้าโซนนี้อยู่ใกล้ๆกับแมคโครเลย
ใช่ครับใช่ครับเข้ามาซอยแมคโครข้างๆแมคโครเข้ามาประมาณสัก
อืม นิดเดียวเองอะ
นิดเดียวน่าจะประมาณไม่ถึงร้อยเมตร
อ่าขวามือนะคะ ที่เป็นรูปเต่าทองเผื่อมาเจอพี่ยศอาจมาถาม feeling พี่ยศก็ได้
ได้ได้
บอกเลยว่าพี่ยศนี่เห็นอย่างนี้นะคะแน่นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะคะทั้งแม็กทั้งอะไรหลายตังค์นะคันนี้ก่อนหน้านี้พี่ยศรู้จักแบรนด์ ซี เอส ที ไหม
ซี เอส ที ผมเคยไปเห็นที่ไต้หวันมาตอนที่มันเป็นงานแฟร์ผมไปที่นู่นนะที่มันเป็นงานแบบงานโชว์พวกเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยครับที่ไต้หวันแล้วผมก็เห็นบูธเขาเนี่ยแหละที่นู่นผมก็เห็นว่ายางยี่ห้อนี้เออลายสวยดี
อ๋อ อือหือ อืม ลายสวยดี
มันมีมันมีมากกว่านี้อีกหลายลายเลยแหละที่ที่นู่นที่นู่นใช่
ใช่ใช่ใช่
เอาเอาจริงๆนะครับ point main main point มันก็คือเรื่องลายยางกับราคาได้
ได้ยางกับราคาได้
อ่า
ถึงยอมเปิดใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันด้วยล้ออันเนี้ย
ครับ
กับรถอันเนี้ยมันเป็น oversize นะครับ
oversize ค่ะ
ใช่ครับมันไม่ใช่ไซส์เดิมของมัน
ได้ยินแล้วนะฮะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ทักเข้ามาถามได้
ได้ครับใช่ครับใช่
หรือว่าว่างๆก็มาหาพี่ยศได้ ถ้าไม่เจอพี่ยศก็จะมีพี่ๆทีมงานที่น่ารักเยอะแยะมาก
เยอะแยะเลยครับที่นี้
ตรงนี้ก็เปิดแบบอุ้ยมีลานเลยให้ลองด้วย ถูกต้องไหม
ใช่ครับ เอ่อลองรถก็ได้เล่นสเก็ตก็ได้ครับ
เอ้ยมาพูดง่ายๆมาหาพี่ยศอะคุ้ม คุ้มกับคุ้มเนาะโอเคพี่ยศวันนี้หนูน่าจะถามพี่ยศแค่คร่าวๆให้ทุกคนพอเข้าอกเข้าใจเนาะขอบคุณมากนะคะพี่ยศเดี๋ยวมีอะไรก็อาจจะขอเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ
ใครเป็นแฟนคลับพี่ยศนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะแล้วก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะพี่ยศค่ะเจอกันคราวหน้านะคะ
ครับ ครับ <chuckles>
ครับเห็นไหมเหมือนมาเพื่อแกล้งพี่ยศโดยเฉพาะครับโอเคค่ะถ้าใครอยากติดตามข่าวสารดีๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางเรื่องรถหรือต่างๆนานาร้านค้านะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง CST MOTO THAILAND หรือที่รายการ ซี เอส ที Talk วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย